แน่นอนผมอยากอยู่ช่วยลิเวอร์พูลต่อ แต่การรับใช้ชาติและในฐานะกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นก็สำคัญไม่แพ้กัน ตอนนี้ผมต้องมุ่งเป้าไปที่เกมทีมชาติ และพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด ผมอยากได้ผลการแข่งขันที่ดีในเอเชียนคัพ ทว่านั่นหมายความว่าผมต้องอยู่ที่กาตาร์นานขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะไปได้สวย แม้ไม่มีผมกับโมซาลาห์อยู่ในทีมทั้งหมดคือบทสัมภาษณ์ล่าสุดของวาตารุเอนโด ก่อนจะเดินทางไปสมทบทัพซามูไรบลูส์พร้อมทำศึกลงสนามทัวร์นาเมนต์ยิ่งใหญ่ที่สุดของเอเชียครับสำหรับเอนโดเมื่อถอดคำสัมภาษณ์ช็อตต่อช็อตตัวเขาดูรักพี่เสียดายน้องไม่น้อย กล่าวคือตลอดเดือนที่ผ่านมากับลิเวอร์พูลมิดฟิลด์ฟันยางกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม เขาเอาชนะเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ปรับตัวเข้ากับทีมพร้อมก้าวขึ้นเป็นกำลังสำคัญอย่างรวดเร็วยืนยันด้วยรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวาคมของสโมสร ไม่เพียงเท่านั้นลิเวอร์พูลที่มีวาตารุคอยปัดกวาดแดนกลางออกสตาร์ตตัวจริงในลีก หก เกมหลังสุด ยังทำผลงานน่าประทับใจครองจ่าฝูง และกำลังขับเคี่ยวลุ้นแชมป์อย่างเข้มข้นสำหรับพวกเขาการขาดหายไปของเอนโดไม่ใช่เรื่องดีนักมีการเปิดเผยสถิติว่าเมื่อไหร่ที่ลิเวอร์พูลส่งเอนโดลงสนาม ทีมชนะสูงถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในทางกลับกันเกมไหนมิดฟิลด์เลือดซามูไรไม่ได้ลงเล่น หงแดงเอาชนะคู่แข่งได้เพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อย่างไรก็ตามสำหรับนักฟุตบอลอาชีพ ภารกิจกับทีมชาติสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดครับ ประโยคที่ว่าผมอยากอยู่ช่วยลิเวอร์พูลต่อนะ แต่การรับใช้ชาติสำคัญไม่แพ้กันของวาตารุเอนโด บ่งบอกชัดเจนในตัวมันอยู่แล้วยิ่งเจ้าตัวมีสถานะเป็นถึงกัปตันทีมชาติ ยังไงญี่ปุ่นก็ต้องมีเขาอยู่ในทีม เมื่อทีมชาติมาเป็นอันดับหนึ่ง การมองข้ามช็อตไปยังโปรแกรมที่ลิเวอร์พูลจะไม่มีเอนโดอยู่ในสนามจึงตามมาสำหรับเอเชียนคัพที่กาตาร์จะแข่งขันกันต่อเนื่องตั้งแต่กลางเดือนมกราคม ไปจนถึงนัดชิงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ครับ ประเด็นคือทีมชาติญี่ปุ่นถูกวางให้เป็นตัวเต็งลุ้นแชมป์นี่สิ นึกภาพระดับฟุตบอลโลกซามูไรบลูส์ตบเยอรมันเก็บสเปนทะลุไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไม่แปลกที่ฟุตบอลทวีปพวกเขาจะถูกคาดหวังเข้ารอบลึกๆ ดีไม่ดีนี่ไปถึงแชมป์ด้วยซ้ำไทม์ไลน์เดียวกันตัดกลับมาที่ลิเวอร์พูลช่วงเวลาหนึ่งเดือนต่อจากนี้ ทีมของเยอร์เกนคล็อปเตรียมลงสนามทุกรายการ เจ็ดถึงแปด นัด หนึ่งในนั้นคือศึกหนักพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านรับเชลซี ก่อนจะบุกเยือนอาร์เซนอลต้นเดือนกุมภาพันธ์ น่าสนใจทีเดียวครับว่าลิเวอร์พูลที่ไม่มีทั้งโมซาลาห์และวาตารุเอนโดในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้ พวกเขาจะเก็บผลการแข่งขัน รักษาตำแหน่งจ่าฝูงได้นานแค่ไหนคงเป็นเรื่องโกหก หากผมอวยพรให้พวกเขาโชคดีกับทีมชาติ ส่วนตัวผมคงมีความสุขมากๆ หากพวกเขาตกรอบแบ่งกลุ่ม แต่มันไม่มีทางเกิดขึ้นหรอก พวกเขาจะผ่านมันไปได้ เข้าเรื่องเลยละกัน ขอให้พวกนายโชคดี และกลับมาพร้อมร่างกายที่สมบูรณ์ไม่มีอาการบาดเจ็บนะ เยอร์เกนคล็อปกล่าวติดตลก ก่อนจะอวยพรให้ซาร่าและเอนโด โชคดีมีชัยกับทีมชาติจะว่าไปก็น่าเหลือเชื่อครับ จากนักเตะโนเนมค่าตัว สิบหก ล้าน ย้ายมาใหม่ๆ มีแต่คนบ่นเช้าบ่นเย็น ในโซเชียลนี้เต็มไปด้วยคำสบประมาทสารพัด ไม่กี่เดือนผ่านไป วันนี้มาถึงจุดที่แฟนบอลเริ่มกังวล เมื่อไม่มีเขาอยู่ในสนาม เด็กหงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือมิดฟิลด์ตัวรับที่ทีมจะขาดไม่ได้ ยิ่งเยอร์เกนคล็อปเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น ว่าผมคงแฮปปี้ไม่น้อยหากพวกเขาตกรอบแบ่งกลุ่ม นี่ยิ่งตอกย้ำว่าหมอนี่สำคัญกับทีมขนาดไหน ถึงตรงนี้ทุกโมเมนต์ทุกความเป็นไปที่เกิดขึ้น บอกได้คำเดียวว่าน่าภูมิใจแทนนายว่าวาตารุเอนโด